โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะมาแชร์ในส่วนของการทำ Line Notify นะคะ โดยที่เราจะสร้างจาก Google Form เนาะ แล้วก็กด Submit ปุ๊บก็มี Line แจ้งเตือนเข้ามา ทีนี้คือเราอยากจะ มีลูกเล่นแบบนี้ก็คือการแจ้งเตือน Line เนี่ย บางทีมันก็จะมีโค้ดที่ครั้งก่อนเราทำโค้ดที่มันส่งไปทุกข้อความเนาะ ทีนี้เราอยากจะมีในส่วนของว่าเราจะส่งข้อความไปเฉพาะบางข้อความที่เราต้องการ บางเฉพาะคำถามที่เรา เขียนขึ้นมานะคะ อย่างเช่นว่าสมมุติว่าเรามีการรับคนเข้าทำงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรามีหัวข้อรายละเอียดเยอะมากที่เป็นข้อมูลของเขาที่เราจะเก็บไว้ใน Google Sheet ทีเนี้ยเราอยากจะส่งข้อมูลพวกนี้ที่เรากรอกข้อมูลเข้ามา แล้วส่งไปในกลุ่มไลน์ที่มีหัวหน้าเราที่มีเพื่อนร่วมงานของเรา เฉพาะข้อความที่เราต้องการอย่างพวก วันที่ที่น้องรับเข้ามา ชื่อนามสกุล หน้าที่ที่ทำงาน แล้วก็จังหวัดที่ต้องไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย เราจะทำอย่างไรนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาแชร์ตัวโค้ดกัน ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือจะมี หนึ่ง Google Form นะคะ หนึ่ง Google Form Line Notify Token ที่เป็น Line Notify แล้วก็ตัวที่เป็นโค้ดนะคะ ซึ่งโค้ดเดี๋ยวก็จะแชร์ไว้ให้ ในตัวคำอธิบายนะคะ ซึ่งโค้ดตัวนี้ก็จะเป็นโค้ดที่ระบุเฉพาะคอลัมน์เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในว่ามันจะมีอะไรบ้าง แต่ เราไปสร้างตัวฟอร์มของเราก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้สร้างไว้เฉพาะหัวเรื่อง อันนี้อันแรกให้เป็นวันที่เนาะ อันที่สองให้เป็นอะไรดี เป็นชื่อ ถ้าสมมติว่าเราอยากทำให้มีหลายๆอัน นามสกุล อายุ สมมติเรารับเข้ามา มีอะไรอีก หน้าที่ อ่าเขียนเป็นตำแหน่งแล้วกันนะ ตำแหน่ง อันนี้เป็น รายละเอียด งาน สาขาที่ ทำงาน อาจจะมีหลายสาขาอะไรอย่างนี้ อะไรอีกจังหวัด อ่าโอเค น่าจะเอาแค่นี้ก่อน เล็กๆนะคะ ตอนนี้มีกี่ กี่ข้อความ กี่หัวเรื่องที่เราจะต้องรับก็คือมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะโอเค เรามีแปด ทีนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องการก็คือว่าพอเราได้ได้หน้า ตัวที่เป็นฟอร์มของเราและเรารู้ว่าเรามีคอลัมน์หรือว่าหัวข้อเรื่องแต่ละอันยังไงบ้างแล้ว เราก็จะไปที่ ตัวจุดสามจุดนะคะ เราจะใช้ โปรแกรมแก้ไขสคริปต์เข้ามาช่วยเนาะ อ่ะ รอสักครู่เราก็ไปเลือกที่โปรแกรมแก้ไขสคริปต์ จากนั้นนะคะ จากนั้นเดี๋ยวร้อยขึ้นมาก่อน อ่า อันนี้เปลี่ยนชื่อนิดนึงจะได้รู้ว่าเป็นเรื่องของอะไร แจ้งเตือนไลน์เฉพาะข้อความ อ่ะ เปลี่ยนชื่อ ทีนี้นะคะ สคริปต์ตัวเก่าเรากดลบออกไปเลย แล้วก็ไป Copy ในส่วนของ สคริปต์ที่ทำไว้ให้นะคะ ปุ๊บ เราจะได้ละ สิ่งที่เราต้องทำนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยน นะคะ สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยน จะมี อ่า อันนี้กดผิด จะมีอยู่ด้วยกัน หลายจุดอยู่ ตัวแรกนะคะก็คือ หนึ่ง ในส่วนของโทเค็น อันนี้เราน่าจะพอรู้วิธีการสร้างโทเค็นกันแล้วเนาะ ก็คือเข้าไปที่ Line Notify แล้วก็ไป generate token ขึ้นมา แล้วก็เอา copy token ตัวนั้นนะมาใส่นะคะ ซึ่งอันนี้อาจารย์เตรียมไว้แล้ว โทเค็นตัวนี้นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เดี๋ยวให้ดูโค้ดนิดนึงนะคะว่ามีอะไรบ้าง โค้ดตัวนี้ก็คือจะใช้ในส่วนของตัว on form submit นะคะ ใช้ trigger เหมือนกัน แล้วก็ข้างล่างค่ะ ก็จะมีการประกาศตัวแปรอะไรต่างๆ ให้มาดูตรงข้างล่างตรงนี้สำคัญมาก เพราะว่าบางทีหลายๆที่จะมีข้อความที่อยู่ในตำแหน่งที่ไม่เหมือนกัน อันนี้จะจับตามตำแหน่งของข้อความที่อยู่ในตัวฟอร์มนะคะ ข้อคำถามที่อยู่ในตัวฟอร์มเนาะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดู อันนี้ที่อาจารย์เลือกมาก็คือจะเป็น มีหัวข้อที่อยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ห้า หัวข้อที่อยากจะส่งเข้าไปในไลน์ ก็จะมีประกาศตัวแปรก็คือเป็นชื่อเลยเพื่อ ความ ไม่สับสนเนาะ เพื่อจะได้ไม่สับสนเวลาที่เราจะเลือกเอาหัวข้อ ก็ประกาศว่าอาจารย์ต้องการเอาวันที่ที่รับเข้าเข้ามา มีชื่อ มีนามสกุล มีหน้าที่ แล้วก็มีจังหวัดที่ทำงานนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูทีละตัว ตัวแรกนะคะ เราประกาศตัวแปรตัวนี้ก็คือวันที่ วันที่ตรงนี้ก็คือก็เป็น day day ตรงนี้ให้ มาดูที่ตัวที่ศูนย์ตรงนี้ ตัว response ที่ศูนย์ตรงนี้ ความหมายของมันก็คือว่าเขาจะนับข้อความแรกคือลำดับที่ศูนย์นะคะ เอาเรากลับมาดูที่ฟอร์มของเรา ปกติเราจะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนาะ แต่นี่ก็คือถ้าในตัวโปรแกรมจะนับจากคอลัมน์แรกหรือว่าคำถามแรกตรงนี้เป็นหมายเลขศูนย์นะคะ เป็นหมายเลขศูนย์ ดังนั้น day ตรงนี้ก็คือจะเป็นเลขศูนย์ ก็คือคอลัมน์แรกตรงนี้ของเรา ข้อความแรกของเรา ข้อความที่สองที่เราจะส่งก็คือนับเป็นหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งตรงนี้ก็คือเราต้องการส่งตัวที่เป็นชื่อ เรามาดูชื่อ ตรงนี้ก็คือจะเป็น หมายเลขหนึ่งนะนับก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนาะ อ่า ทีนี้ชื่อเป็นหมายเลขหนึ่ง Last name นามสกุลก็เป็นหมายเลขสองถูกต้อง duty duty ก็คือตำแหน่ง ตำแหน่งอันนี้ให้เป็นหมายเลข อันนี้เป็นหมายเลขสามใช่ไหมมานับซิถูกไหมหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามอ่าผิดนะคะสี่ นะเป็นสี่ตรงนี้ก็มาแก้เป็นเลขสี่ เนาะ ของใครที่อยู่ใน คอลัมน์ไหนก็นับ ตามคอลัมน์นั้นนะ นับใหม่เพื่อความสะดวกศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าโอเค จากนั้นนะคะ province province ก็คือจังหวัดนั่นแหละที่อยากจะให้ส่งเป็นจังหวัดไปก็มานับก่อนซิว่าอยู่ที่เท่าไหร่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะจะอยู่ในหมวดของคอลัมน์ที่เจ็ด หรือว่าคำถามที่ เจ็ดในตัว สคริปต์นะคะ ก็คือจะเป็นเรียงลำดับตาม หัวข้อคำถามที่เราต้องการโดยในฟอร์มเนี่ยจะต้องเริ่มหัวข้อแรกเป็นลำดับที่ศูนย์ เนาะ อ่ะเสร็จแล้วปุ๊บ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวที่คล้ายๆกับเป็นหัวเรื่องแล้วก็ใช้ตัวแปรตัวนั้น ต่อ ส่งข้อมูลต่อไปอ่าอย่างเช่นตัวนี้ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะคะแล้วก็ก็จะมีวันที่เนาะแล้วก็ day ก็คือ day ตัวนี้ เทียบเดียวกันชื่อก็คือ name นะคะ นามสกุลก็คือ last name หน้าที่ก็คือ duty จังหวัดก็คือ province ตรงนี้ตรงกันแล้วนะคะตรงกันเรียบร้อยนะคะไม่น่าจะมี ประเด็นปัญหาตรงไหนอันนี้มีนิดนึงแต่ไม่เป็นไร อ่ะทีนี้นะคะทีนี้ เสร็จแล้วนะคะเราก็กดบันทึก เดี๋ยวเราลองมาลองรันดูว่าจะมีตรงจุดไหนที่มันผิดปกติ อ่ะเห็นไหมมันขึ้น บรรทัดที่ยี่สิบหก นะคะ มีสิ่งที่ผิดปกติเกิดขึ้นมา ลองดู ไม่มีบวกนะคะไม่มีบวกอ่า โอเคเดี๋ยวก็ไปแก้ตรงนี้ให้ก่อน จากนั้นนะคะ บันทึกอีกรอบหนึ่ง เนาะเห็นขึ้น ผิดปกติก็ถ้าไม่มีก็กดเรียกใช้ได้เลย บางทีก็จะมีจุดเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะทำผิดพลาดนะคะก็ไม่ต้องตกใจพยายามใจเย็นๆแล้วก็มอง ดูว่าผิดตรงไหนอ่ะทีนี้พอเราทำครั้งแรกมันจะมีให้ตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็กดตรวจสอบสิทธิ์ไป ปกติของเราได้เลย ขั้นสูง ก็ไปที่ชื่อข้อความตัวนั้น อนุญาตไป อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะไม่ต้องตกใจ เสร็จละ โอเค จากนั้นนะคะ จากนั้นที่เห็นขึ้นเมื่อกี้ไม่ต้องตกใจเนาะ เพราะว่ามันก็ขึ้นแจ้งแต่เพราะใช้ตัว logger เมื่อกี้ อ่ะ ทีนี้ให้เราไปที่ trigger ให้เราไปที่ trigger จากนั้นเพิ่ม trigger เข้ามา แล้วก็ไปที่คำว่าเลือกแหล่งที่มาของกิจกรรม ถ้าของใคร trigger มันหน้าตาไม่เป็นแบบนี้ มันน่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ น่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ก็เดี๋ยว มันก็จะเป็นอีกคำคำหนึ่งนะคะ แหล่งที่มาของกิจกรรมน่าจะเป็น อีเวนต์ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็มาคลิกเลือกนับดู หนึ่ง สอง สาม อันที่สาม แล้วก็ไปใช้เป็น ในส่วนของจากฟอร์มนะคะ เลือกเป็นจากฟอร์ม แล้วก็เลือกประเภทเหตุการณ์ก็คือ อีเวนต์ ไม่แน่ใจว่าตัวไหนคือ อีเวนต์ เนาะ แล้วก็กดเมื่อส่งฟอร์ม แล้วก็ให้แจ้งเตือนทันทีที่มี ความล้มเหลวเกิดขึ้น บันทึกไป อันนี้ก็จะทำเหมือนกันนะคะ ถ้าครั้งแรกที่ทำเขาก็จะถามว่าจะให้ อนุญาตให้ใช้งานตัวนี้หรือเปล่า แล้วก็กดไปตามขั้นตอนได้เลย โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาทดลองกันดีกว่า มาทดลองกันดีกว่าว่าใช้ได้ไหม สมมติตรงนี้วันที่เป็นวันนี้ ชื่อ อ่า นามสกุล ไอ อี อายุ ใส่เลขมั่วๆไป ร้อยกว่าปีนะ ตำแหน่งคุณครูอ่า อ่ารายละเอียดงานสอน สาขาที่รับโอเคผิดนิดหน่อยไม่เป็นไร ชลบุรี จังอ่ะไม่ใช่สาขานะคะ สาขาเป็นสาขาสิบสอง ชลบุรี ลองส่งสิ ใช้ได้ไหม อ่าโอเค มี Line Notify มาแล้วนะคะ ก็คือก็จะเป็น เหมือนตัวที่เป็นโค้ดของเราอ่ะอยู่ไหนละโค้ดของเราตัวนี้ มาเทียบกัน อันนี้ก็คือตัวนี้เป็น new form นะคะ หัวข้อ new form แล้วก็มีวันที่ก็คือเป็นวันที่ที่เราคีย์เข้ามา ชื่อ นะปีนะนามสกุลนะ หน้าที่ ชลบุรีโอเคนะอันนี้ก็คือข้อความต่างๆที่เราคีย์เข้าไปเฉพาะบางจุดก็จะ ส่งเข้ามาใน Line Notify นะคะก็ใครที่ติดปัญหาตรงไหนก็ สอบถามได้ในคอมเมนต์นะคะหรือไปคุยกันในเพจก็ได้ หรือนะคะอยากจะทราบในส่วนของตัวไหนก็ลองคอมเมนต์คุยกัน ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับคุณครูนะคะ พยายามทำคลิปอันนี้ออกมาเรื่อยๆเนาะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมขอบคุณค่ะ